หุ้นของยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีอย่าง Meta เนี่ยอยู่ๆก็ร่วงลงมาแรงมากจนน่าตกใจเลยล่ะครับ ทีนี้คำถามที่อยู่ในใจของหลายๆ คนตอนนี้เลยก็คือ เฮ้ย นี่มันเป็นสัญญาณเตือนภัยอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่การปรับทัพครั้งใหญ่เพื่อเดิมพันกับอนาคตที่มันใหญ่กว่าเดิมกันแน่
คือพอเห็นราคาหุ้นมันดิ่งลงแบบนี้ แน่นอนครับว่าความรู้สึกแรกของนักลงทุนหลาย ๆ คนเลยก็คือความกลัวความ panic ใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับช้าก่อน ก่อนที่เราจะรีบตัดสินใจทำอะไรลงไป เรามาลองเจาะลึกข้อมูลที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขบนหน้าจอนี้กันก่อนดีกว่า และนี่แหละครับตัวเลือกต้นเรื่องของเราในวันนี้ การที่หุ้นปรับตัวลงไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่านี่มันเป็นแค่อาการที่แสดงออกมาภายนอกเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ มันคือสาเหตุที่อยู่เบื้องลึกต่างหาก ซึ่งเรากำลังจะไปสำรวจพร้อม ๆ กันนี่แหละครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงเรื่องอนาคตไกลๆ อย่างเรื่อง AI หรือว่า Metaverse เนี่ยนะครับ เราต้องกลับมาตอบคำถามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งให้ได้ซะก่อน คำถามนั้นก็คือ แล้วรากฐานของบริษัทล่ะ ไอตัวธุรกิจหลักที่ทำเงินอยู่ทุกวันนี้มันยังแข็งแรงพอที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้ได้อยู่หรือเปล่า
ดูจากชาร์ตนี้ก็คือชัดเจนเลยครับ ไม่ต้องสืบเลย ไม่ว่าจะมีเรื่องราวมีข่าวอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ แต่หัวใจหลักของ Meta เครื่องจักรทำเงินที่สำคัญที่สุดของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นธุรกิจโฆษณาอยู่ดี ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนรายได้โอ้โหกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับคือแกนหลักที่ยังแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เป็นฐานที่มั่นที่สำคัญที่สุดของบริษัทเลยก็ว่าได้
แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือไอ้ธุรกิจหลักที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้แค่ประคองตัวนะครับ แต่มันยังเติบโตแบบแข็งแกร่งมากๆด้วยซ้ำไป ดูสิครับ รายได้รวมโตขึ้นตั้ง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้คือดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้เยอะเลยนะ ในขณะที่รายได้จากโฆษณาเพียวๆ ก็โตตามมาติดๆที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยว่า เครื่องจักรทำเงินเครื่องนี้มันยังทำงานได้แบบยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย
เอาละครับ และเมื่อฐานทัพข้างหลังมันแข็งแกร่งมากๆ แบบนี้ นี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันจะพลิกผันและน่าตื่นเต้นที่สุด เพราะ Meta เขาไม่ได้พอใจอยู่แค่ความสำเร็จเดิมๆครับ แต่กำลังจะทุ่มสุดตัวเพื่อเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ กับเทคโนโลยีที่ทุกคนรู้ดีว่าจะเข้ามาเปลี่ยนโลก นั่นก็คือ AI นั่นเอง
การที่เขาออกมาประกาศตั้งห้องแลบวิจัยเฉพาะทางด้าน AI ที่มันล้ำมากๆ เนี่ย มันก็เหมือนกับการปักธงประกาศให้ทั้งโลกรู้ไปเลยว่า เฮ้ Meta เอาจริงนะ เขาไม่ได้มองว่า AI เป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่ง แต่มองว่ามันคืออนาคตทั้งหมดของบริษัทเลยทีเดียว และถ้าการประกาศตั้งแลบมันยังดูไม่ชัดพอ งั้นตัวเลขนี้น่าจะบอกได้ทุกอย่างเลยครับ การทุ่มเงินมหาศาลกว่า หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เพื่อสั่งซื้อชิป GPU จาก NVIDIA เนี่ยนะครับ โห นี่มันคือการลงทุนในสเกลที่มันบอกเราได้ชัดๆ เลยว่า Meta กำลังจะสร้างบางสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากๆอยู่
และนี่แหละครับคือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงในเชิงกลยุทธ์ทั้งหมดเลย คือ Meta เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ใช้ AI คือเอา AI มาช่วยให้โฆษณามันทำงานได้ดีขึ้น ไปสู่การเป็นผู้สร้าง AI ครับ คือเป็นคนที่จะลงไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำหรับเทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้ด้วยตัวเองเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ แต่แน่นอนครับ การเดิมพันที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันย่อมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปหรอกครับ เพื่อให้เราเห็นภาพกันแบบครบทุกด้านจริงเนี่ย เราก็จำเป็นต้องหันมาดูความท้าทาย และความเสี่ยงที่มันมาพร้อมกับกลยุทธ์ที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆ อันนี้ด้วย ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องคอยจับตาดูกันเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องต้นทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี ที่มันพุ่งสูงปรี๊ดซึ่งอาจจะไปกระทบกับสภาพคล่องของบริษัทได้ ตามมาด้วยปัญหาเดิมๆครับ เรื่องกฎหมายและการเมืองที่ยังคงเป็นเหมือนเงาตามตัว ทั้งในอเมริกาแล้วก็ในยุโรป และแน่นอนว่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน่วยธุรกิจ Reality Labs ที่ยังคงเอ่อเผาเงินมหาศาลโดยที่ยังไม่เห็นผลกำไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที เอาละครับ หลังจากที่เราดูภาพใหญ่ในเชิงธุรกิจกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้เราลองซูมเข้ามาดูภาพในระยะสั้นๆ กันบ้างดีกว่า ผ่านมุมมองของกราฟเทคนิค มาดูกันครับว่ากราฟราคาหุ้นเนี่ยมันกำลังส่งสัญญาณอะไรบอกเราอยู่ ถ้าดูจากข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยจะเห็นว่าดัชนีอย่าง อาร์ เอส ไอ มันเริ่มเข้าใกล้ภาวะที่เรียกว่าขายมากเกินไปแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะแปลได้ว่า เฮ้ย แรงขายมันเริ่มจะแผ่วๆลงแล้วนะ โดยจะมีแนวรับสำคัญสำคัญอยู่ที่โซนประมาณ หกร้อยเก้าสิบถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แต่จุดที่สำคัญที่สุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดชี้ขาดเลยก็คือระดับ หกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ครับ ตราบใดที่ราคายังยืนเหนือเส้นนี้ได้ โครงสร้างขาขึ้นในภาพใหญ่ระยะยาวก็ยังถือว่าไม่เสียทรงครับ ทีนี้พอเรานำจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมาต่อกันเป็นภาพใหญ่ ทั้งเรื่องพื้นฐานธุรกิจที่ยังแข็งแรงมากๆ การเดิมพันครั้งใหญ่กับ AI ความเสี่ยงต่างๆ ที่ต้องคอยบริหารจัดการ และก็สัญญาณทางเทคนิคที่เราเพิ่งดูกันไป ภาพรวมในเชิงกลยุทธ์ของ Meta มันก็เริ่มจะปรากฏชัดเจนขึ้นมาแล้วล่ะครับ แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะสะท้อนภาพนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากบูมเบิร์กเนี่ยเขาให้ไว้ที่ เก้าร้อยเก้า ดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งมันก็บ่งชี้ชัดๆเลยว่าพวกเขามองเห็นศักยภาพการเติบโตในระยะยาวที่มันสูงกว่าราคาในปัจจุบันอยู่มากเลยทีเดียว ประโยคนี้อาจจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาได้ดีที่สุดเลยครับ ว่านี่คือช่วงเวลาที่ตลาดกำลังกลัว แต่ในขณะเดียวกันธุรกิจมันยังคงเดินหน้าต่อไป มันคือการต่อสู้กันระหว่างอารมณ์ความกลัวของตลาดในระยะสั้นๆ กับการเติบโตและวิสัยทัศน์ของตัวธุรกิจจริง ๆ ในระยะยาว ที่ยังคงเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเลย
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปครับ ว่าด้วยเงินทุนที่มันมหาศาลขนาดนั้น แล้วก็ฐานข้อมูลผู้ใช้ที่ต้องบอกว่าไม่มีใครในโลกนี้เทียบได้ สุดท้ายแล้ว Meta จะกลายเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการ AI ที่อาจจะมาแบบเงียบๆ แต่กลับทรงพลังที่สุด แบบที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับที่จะบอกเราได้
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน